ครูบารอนได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเอาชนะ 23 ความกลัวที่กีดขวางความสำเร็จ แล้วมันดีมากๆตรงที่ครูอ่านแล้วครูรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะมาแบ่งปันให้กับ คนที่ตามเพจเราหรือว่าตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีความกลัวที่คุณไม่รู้มันเป็นตัวทำให้คุณนะครับ ยังไม่ถึงความสำเร็จทีนี้ครูเลยอยากจะแบ่งเป็นเนื้อหาแบบว่าเป็น episode นะครับอันนี้เราจะเป็น episode แรกที่เราจะมาฟังเนื้อหานี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ episode ที่1นะครับ ครูจะพูดถึงเรื่องความกลัวที่จะยอมรับความกลัวแปลว่าอะไรคือเรากลัวที่จะยอมรับว่าเรากลัว ตัวเราเองไม่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวถูกไหมครับ ถ้าคุณคือคนหนึ่งนะที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือมีทีท่าว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี้เลยเพราะว่าคุณมีความกลัวเป็นอุปสรรคขวางหน้าในทุกๆสิ่งที่คุณทำสิ่งแรกที่คุณต้องบอกกับตัวเองก็คืออย่ายอมจำนนให้กับความกลัวและอย่ายอมให้มันทำให้คุณล้มเหลวเพราะคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ keyword นี้สำคัญมากนะครับคือคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ และไม่มีความกลัวใดที่จะขวางหน้าคุณได้ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรก็ตามคุณก็สามารถเอาชนะมันได้ทั้งนั้น แต่ก่อนอื่นคุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของคุณเสียก่อนนะครับเพราะถ้าคุณไม่กล้ายอมรับว่าในใจคุณมีความกลัวซ่อนอยู่คุณย่อมไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคุณกลัวอะไรจริงไหมอันนี้ครูว่ามันจริงนะเรื่องจริงเลย และคุณจะเอาชนะความกลัวนั้นได้อย่างไรถ้าคุณคิดว่าคุณคงไม่มีวันเอาชนะความกลัวได้ คุณลองฟังเนื้อหาใน episode นี้ครับในคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าความกลัวนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด โอเคทีนี้เรามาต่อกันนะคะว่าความกลัวคืออะไร บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าความกลัวคืออะไรใช่ไหมแท้จริงแล้วนะครับความกลัวก็เป็นแค่ความรู้สึกเช่นคุณอาจจะกลัวคนแปลกหน้ากลัวการพูดต่อหน้าผู้คนกลัวการขับรถกลัวการอยู่คนเดียวกลัวความผิดหวังในความสัมพันธ์กลัวความล้มเหลวกลัวความยากจนหรือกลัวสุขภาพไม่แข็งแรงอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของความกลัวและเวลาที่คุณเกิดความกลัวสมองคุณก็จะควบคุมการตอบสนองของร่างกายคุณทำให้คุณหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัวอันนี้จริงเลยเพราะว่าเวลาที่เรากลัวใช่ไหมสมองมันก็จะบอกเราว่าเฮ้ยต้องการ หลุมหลบภัยพาตัวฉันไปอยู่ที่ที่มันปลอดภัยหน่อยมันก็จะทำให้สมองนะครับสั่งการร่างกายบอกว่าอย่าไปทำสิ่งที่เรากลัวคุณก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ทำมันเก็ตหรือยัง บางครั้งคุณอาจจะรู้ว่าสาเหตุของความกลัวคืออะไร เช่น คุณอาจกลัวการพูดต่อหน้าผู้คน เพราะคุณเคยได้พูด ต่อหน้าคนมาแล้ว แต่คุณพูดไม่ค่อยดี คุณก็เลยรู้สึกอาจจะเขินอาย แล้วคุณก็เลยไม่กล้าพูด หรือคุณอาจกลัวความยากจน เพราะคุณเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน แต่บางครั้งคุณก็อาจไม่รู้สาเหตุของความกลัว เช่น คุณอาจกลัวการอยู่คนเดียว หรือกลัวคนแปลกหน้า ซึ่งก็พูดได้ง่ายๆครับว่า มันมีคำอธิบายของมันว่า จริงๆแล้วความกลัวมันคือความกังวลก็แค่นั้นเอง แล้วความกังวลเนี้ยมันเกิดมาจากตัวเราเองไม่สามารถล่วงรู้สิ่งที่เกิดขึ้นล่วงหน้าได้ และตัวเราเองนะครับก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ มันก็เลยทำให้เรากลัว เริ่มเก็ตใช่ไหม และถ้าในความเป็นจริง มันไม่มีอะไรที่ต้องกลัว ความรู้สึกนี้เรียกว่าการตื่นตระหนกก็คือเราเหมือนกับว่า ตื่นกลัวไปด้วยตัวเอง โดยที่มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเริ่มเก็ตหรือยัง ครูว่ามันแบบเป็นอะไรที่เก็ตมากๆเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยดีนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกของการแบบตื่นตระหนกไปก่อน ก็คือคิดไปก่อนล่วงหน้า มันยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ เราทุกคนย่อมมีความกลัว เพราะความกลัวคือธรรมชาติของมนุษย์ เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ หรือข้อบกพร่องในตัวคุณ คุณจึงสามารถยอมรับมัน และก็ อยู่กับมันได้ครับ และคุณสามารถ เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ครูบอกเลยนะคะว่าความกลัวน่ะ มันไม่ได้น่ากลัว ถ้าเราได้เรียนรู้มัน เราจะไม่กลัวมัน โอเค ต่อมา ความกลัวมีอยู่2รูปแบบนะครับ คือ แบบที่1 ความกลัวที่มีประโยชน์ เช่น ถ้าคุณกลัวการสูบบุหรี่ จะทำร้ายสุขภาพของคุณ และทำให้คุณพยายามเลิกสูบบุหรี่ นั่นคือความกลัวที่มีประโยชน์ หรือถ้าคุณกลัว จะพูดต่อหน้าผู้คนได้ไม่ดี และทำให้คุณพยายามฝึกฝน และเตรียมความพร้อมมาอย่างดีมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือความกลัวที่มีประโยชน์ คุณเริ่มเก็ตใช่ไหม คุณเริ่มเก็ตนะว่ามันมีความกลัวที่มีประโยชน์ด้วย และในข้อ2นะครับ คือ ความกลัวที่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นอะไรถ้าคุณกลัวที่จะพูดกับคนที่ไม่รู้จัก และทำให้คุณหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอผู้คน ทำให้คุณยิ่งขาดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และปิดโอกาส ตัวคุณเองจากความสัมพันธ์ดีๆในชีวิต นั่นคือความกลัวที่ไม่มีประโยชน์ หรือถ้าคุณกลัวที่จะล้มเหลวในสิ่งที่ทำ และทำให้คุณผัดวันประกันพรุ่งออกไปเรื่อยๆ คือไม่ยอมลงมือทำ นั่นคือความกลัวที่ไม่มีประโยชน์ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นแค่ของใหม่เฉยๆ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เราแค่ต้องเปิดใจเรียนรู้กับมัน โอเค ต่อมานะครับ คือความกลัวประเภทนี้ ถ้าเรายังปล่อยให้คงอยู่ต่อไป จะทำให้เรารู้สึกอยากหลีกเลี่ยงสิ่งที่ ไม่ควรหลีกเลี่ยง ก็คือความกลัวที่ไม่มีประโยชน์นั่นเอง และยากที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในชีวิต โชคร้ายที่ความกลัวส่วนใหญ่ของเรามักเป็นความกลัวที่ไม่มีประโยชน์ครับ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องจัดการกับมัน คือหลายๆอย่างมันไม่ได้มีประโยชน์กับเราครับ เราแค่กลัวหรือตื่นตระหนกไปก่อนแค่นั้นเอง ทีนี้ คุณสามารถที่จะขจัดความกลัวให้หมดสิ้นไป ทำได้ไหมคุณว่าลองมาฟังเนื้อหากันดูครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าความกลัวนั้นมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคุณ คุณอาจมีทั้งความฉลาดและรู้ว่าคุณต้องทำอะไร และมีทั้งความสามารถที่จะทำได้ แต่คุณก็ไม่ยอมทำ เพราะหลายสิ่งที่คุณจะทำคุณกลัว ความกลัวมันฉุดรั้งคุณไว้จากหลายสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตนี้ และเวลาที่ความกลัวเริ่มเพิ่มมากขึ้น จนเกินควบคุม คุณจะเริ่มกลัวแม้แต่สิ่งที่ความจริงแล้วไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เข้าใจ keyword นี้ไหมคือ เวลาที่เราอยู่กับความกลัวมากๆ ใส่ความรู้สึกกลัวนั่นกลัวนี่แล้วเราก็แบบหลีกเลี่ยงมันตลอดเนี่ย มันจะเกินควบคุม เราเองจะควบคุมมันไม่ได้ แล้วมันจะทำร้ายเราในอนาคตแบบอันใกล้นี้คือเราจะไม่กล้าทำอะไรเลยครับ มันจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราด้วย ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างกับความกลัวที่มันกำลังควบคุมชีวิตคุณอยู่ และมีความกล้ามากขึ้น มันเป็นเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงมันครับ เพราะว่าถ้าเรากลัวอย่างเดียวไม่เอาความกล้าเข้ามาใส่แทนความกลัวเลย ก็หมายความว่าตัวเราเองก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่มันสนุก มัน เปลี่ยนแปลงชีวิตเราหรือว่ามันมีอะไรมันรอเราอีกเยอะ แต่เรามัวแต่กลัว เพราะฉะนั้นคุณถามคำถามกับตัวเองนะครับว่า จำเป็นไหมที่คุณต้องขจัดความกลัวให้หมดสิ้นไป คุณถามคำถามนี้ได้กับตัวเอง เพราะว่า คุณน่ะไม่จำเป็นต้องขจัดความกลัวทั้งหมดออกไปครับ คุณเริ่มมีความกล้าและก็ทำอะไรบางอย่าง ขึ้นมาเล็กน้อยก็ได้ เพราะว่าความกล้ามันไม่ใช่การที่แบบว่าไม่มีความกลัวนะ แต่มันคือการที่เราอ่ะไม่ยอมให้ความกลัวมันมาฉุดรั้งเรา ดังนั้น มันไม่สำคัญว่าคุณจะกลัวอะไร สิ่งที่มันสำคัญคือคุณรับมือกับความกลัวนั้นยังไง แค่เริ่มกล้าทำอะไรบางอย่างครับ บางคนก็คือ ไปกินข้าวคนเดียวก็ไม่กล้าแล้ว ไปซื้อของคนเดียวก็ไม่กล้า ก็เริ่มลองทำเล็กๆน้อยๆ ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่า ซูเปอร์ใกล้บ้านคนเดียวลองทำดู โอเค คนที่เก่งๆนะคะ ทุกคนล้วนกลัวบางอย่าง แต่ทำไมพวกเขา ถึงถูกมองว่าเป็นคนที่กล้า นั่นเพราะว่าคนที่กล้าไม่ใช่คนที่ไม่กลัวอะไร แต่คือคนที่กล้าก้าวไปข้างหน้าทั้งที่เขากลัวอยู่ ดังนั้นอย่ากังวลว่าคุณต้องขจัดความกลัวให้หมดสิ้นไป เพราะความกลัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เป็นเรื่องปกติ ครูบารอนย้ำนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติ คุณไม่จำเป็นต้องขจัดความกลัวทิ้งไปให้หมด ถึงจะทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณได้ ไม่จำเป็นเลยครับ คุณมีหน้าที่เดียวคือ อยากทำอะไรแค่เริ่มเล็กๆ แล้วมันจะทำให้คุณมีความกล้ามากขึ้น โอเค หัวข้อต่อไปนะครับ คือยอมรับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งคือการเริ่มยอมรับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราเอง แล้วคุณจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรกับมัน ดังนั้นลองเขียนความกลัวทุกอย่างที่คุณมีลงในกระดาษ ถ้าคุณยังนึกไม่ออก ยังไม่ต้องเขียนทั้งหมด ตอนนี้ก็ได้ แต่ทุกครั้งเวลาที่คุณรู้สึกกลัวอะไรก็ให้เขียนลงไป และอธิบายด้วยว่าทำไมคุณถึงกลัว วิธีนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณกลัว แม้คุณจะไม่เคยนึกถึงมันก็ตาม อันนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่า คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณกลัวอะไร จนคุณไปเจอมันจริงๆอ่ะ คุณถึงจะรู้ว่าตัวเองกลัว แต่ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบ หรือกลัวมันอ่ะ เขียนลงในสมุดไว้ครับ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า อ๋อ ฉันกลัวสิ่งพวกนี้เหรอ แล้วกลัวจากอะไร ทำไมเราถึงกลัวมัน โอเค พอคุณเขียนความกลัวลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูว่า เอ้ย ความกลัวพวกนี้มันมีผลต่อความคิดของเรา แล้วก็การกระทำของเรา ให้เราเรียงลำดับความสำคัญของความกลัวที่เราเขียนลงไป ว่าความกลัวอันไหนนะครับ ที่มันมีผลต่อเราและฉุดรั้งเราแบบไม่ให้เราไปเจอความสำเร็จของเราเองอะ ความกลัวไหนมันเป็นอันดับหนึ่ง เพราะนั่นคือความกลัวอย่างแรกๆที่เราต้องพิชิตมันให้ได้ คือเราต้องชนะมันให้ได้ คือบางสิ่งบางอย่างอะเรามีความสามารถที่จะทำให้เรา success ได้ไง แต่เพราะว่าเรากลัว มันก็เลยทำให้เรา success ไม่ได้ ครูบารอนยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นของการอาจจะแบบว่าคุณอยากจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือน แล้วคุณรู้ว่าคุณขายของออนไลน์ได้ แต่คุณกลัวการอยู่หน้ากล้อง เพราะว่าเฮ้ย เวลามาอยู่หน้ากล้องมันไม่มีใครดูเรา แล้วเราจะทำยังไงวะ เราจะคุยกับใคร เราจะทำชีวิตยังไงตอนอยู่หน้ากล้อง มันอาจจะเป็นความกลัวที่ฉุดรั้งให้คุณไม่ลงมือทำ แต่มันก็ไม่ได้เป็นความกลัวที่น่ากลัวขนาดนั้น เพราะอย่าลืมนะคะว่าคุณยังมีเป้าหมายรายได้หลักแสนที่คุณอยากจะพิชิตมันอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าความกลัวอันไหนที่มันฉุดรั้งเราให้เราห่างจากความสำเร็จของเรา เราจะได้พิชิตมัน โอเค ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของฉัน คือกลัวไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น ฉันกลัวคนอื่นจะดูถูกฉัน ไม่ชื่นชมในความสามารถของฉัน และผิดหวังในตัวฉันถ้าฉันทำอะไรแล้วล้มเหลว ความกลัวเนี้ยฝังแน่นอยู่ในตัวของฉัน แม้แต่เวลาที่ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ ความกลัวนั้นก็ยังอยู่ในใจตลอดเวลา เพราะฉันตั้งใจและก็ตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูงมาก และต้องการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นยอมรับให้ได้ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณเป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าหลังจากที่เราเขียนสิ่งนี้ลงไปแล้ว ความรู้สึกของเรานะคะ เขียนลงไปแล้ว ตัวคุณเองคุณจะเริ่มเข้าใจความกลัวของตัวเองมากขึ้น และคุณจะปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อเอาชนะความกลัวนั้นได้ อันนี้เนื้อหาเมื่อกี้คือมาจากในหนังสือนะคะ ที่เขายกตัวอย่างว่ามันมีตัวเราเองนี่แหละที่อยากจะพิชิต ให้คนอื่นเขาเห็นเราเป็นคนที่เจ๋งอ่ะ เป็นคนที่ดีอ่ะ เราอยากจะได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับเรา อันนี้มันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณกลัวเรื่องพวกนี้ คุณอยากจะพิสูจน์ตัวเอง คุณก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวคุณเองต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดกันครับ 3 สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ 1. ความกลัวนี้มีผลต่อชีวิตฉันยังไง เมื่อกี้ที่เขายกตัวอย่างว่า กลัวไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นใช่ไหม คำตอบก็คือมันทำให้ฉันรู้สึกกดดันตัวเองตลอดเวลาว่า เอ้ย จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีเกินกว่าที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือคาดหมายไว้ แล้วมันทำให้เรามีความเครียดนะ เราหมดแต่ไปหมกมุ่นกับความคิดว่า เอ้ย ถ้าเราล้มเหลวจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ได้รับการยอมรับคนอื่นเป็นยังไง แล้วถ้าคนอื่นเขาผิดหวัง เขาจะเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้เราไม่มีความสุขในการทำสิ่งนั้น 2. ความกลัวนี้มีประโยชน์ต่อฉันยังไง ต้องถามตัวเองนะครับ กลับมาถามตัวเองว่า ไอ้ที่เรากลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับเนี่ย มันมีประโยชน์กับเราไง ในหนังสือเขาบอกว่า เพราะความกลัวไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่น ฉันจึงพยายามทำทุกสิ่งให้ออกมาดีที่สุด มันทำให้ฉันทะเยอทะยาน มุ่งมั่น และกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ความกลัวนี้เป็นตัวช่วยผลักดันให้ฉันประสบความสำเร็จ ก็คือความกลัวในการไม่ยอมรับคนอื่น ไม่ยอมรับจากคนอื่นเนี่ย มันทำให้เราแบบผลักดันตัวเองมากขึ้น สูงขึ้น ทำให้เราแบบว่ากระตือรือร้น อ่ะ ก็เป็นความกลัวที่มีประโยชน์ ทีนี้ข้อ3 ถ้าฉันขจัดความกลัวนี้ออกไปจะเกิดผลดีอย่างไร นี่คือผลดีนะครับ เขาก็ให้ตัวอย่างมาบอกว่า ฉันเห็นทันทีว่าฉันรู้สึกกดดันและเครียดน้อยลง ฉันทำสิ่งต่างๆ ตามความสามารถของตัวเอง โดยไม่ยึดติดกับความคาดหวังของคนอื่น สามารถยอมรับสิ่งที่ทำได้ทั้งดีและก็ไม่ดี สามารถที่จะล้มเหลวได้ และตัวฉันเองมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น คือเวลาที่เราบอกว่าโอเค ใครจะคิดยังไงกับเราก็ช่าง เราไม่สนใจละ เราไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นละ เราจะมีความสุขมากขึ้น เราจะเครียดน้อยลง เราจะทำสิ่งที่เราอยากจะทำ เราจะทำให้มันดีขึ้นด้วยตัวของเราเอง นี่มันคือ keyword สำคัญนะ เพราะว่าบางทีเรามัวแต่ยึดความคิดคนอื่นไง เราไม่ได้ยึดความสุขของตัวเอง พอเรายึดความคิดคนอื่น ยังไงก็ตามครับ คุณไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเท่ากับความคิดของคนอื่นได้หรอก เขาปรารถนาให้คุณแบบดีประมาณ 10% คุณทำได้ประมาณสัก 3% หรือบางทีคุณทำได้เกิน 10% เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณดีไม่พอเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่มันก็จะดีไม่พอสำหรับคนอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับมันครับ ใช้ชีวิตเป็นชีวิตของเราเองดีกว่า นี่คือตัวอย่างนะคะในการวิเคราะห์ความกลัว มันจะทำให้คุณช่วยมองเห็นผลดีแล้วก็ผล กระทบด้าน เนกาทีฟ ทำให้คุณได้รู้ชัดเจนว่าเฮ้ยคุณสามารถหลีกเลี่ยงความกลัวทั้งหมดนี้ได้ยังไง ทีนี้ มาถึงส่วนสำคัญนะคะก็คือถึงเวลาเผชิญหน้ากับความกลัว ในขณะที่เราแยกแยะระหว่างสิ่งที่เรากลัว สิ่งที่เราควรกลัวและสิ่งที่เราไม่ควรกลัวเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญอีกสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องพยายามเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัว เพราะว่าถ้าคุณไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน หรือมัวแต่หลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณกลัว คุณก็จะกลัวมันต่อไปเรื่อยๆ และยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรก็ตาม จงเดินเข้าไปหามัน ว้าว อันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนแบบอาจจะรู้สึกแบบ งงไปเลย เดินเข้าไปหาความกลัว จะทำยังไงเนี่ยใช่ไหม คนส่วนใหญ่จะเริ่มเอาชนะความกลัวได้เมื่อพวกเขาตระหนักว่าความจริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะทำร้ายเราได้ ทุกอย่างเป็นแค่ความคิดของเราเอง และสิ่งที่เราคิด มันก็มักจะเลวร้ายกว่าที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆเสมอ และสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ก็คือ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัว ความกลัวของคุณจะหายไป และในขณะเดียวกัน ความเชื่อมั่นในตัวของคุณ ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองจะเพิ่มมากขึ้น อันนี้ครู confirm นะคะว่า กลัวอะไรก็ตามแต่ลองเดินหน้าไปหามันดู แล้วมันจะทำให้เรา แบบตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆนะมันจะมีความรู้สึกแบบวู้เราชนะมันได้แล้วเว้ยจากที่เรากลัวการแบบมาอยู่หน้ากล้องกลัวการทำเงินที่เพิ่มมากขึ้นกลายว่าเราเจ๋งอะเราชนะมันได้มันจะมีความสุขอีกรูปแบบนึงคุณลองเผชิญหน้ากับมันดูครับ และถ้าคุณหลบหลีกสิ่งที่คุณกลัวความกลัวของคุณจะเติบโตจนกระทั่งมันเริ่มควบคุมชีวิตคุณในทุกๆด้าน และในขณะที่ความกลัวของคุณเพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณก็จะลดลง ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเริ่มเผชิญหน้ากับความกลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกลัวที่ทำร้าย ความสุขและฉุดรั้งชีวิตคุณไว้จากความสำเร็จนั่นคือสิ่งแรกที่คุณต้องเอาชนะมันให้ได้ อันเนี้ย ครูบอกเลยว่าจริงมากเพราะ ถ้าคุณยังยึดติดกับสิ่งที่มันทำให้คุณอยู่ที่เดิมและคุณก็รู้ว่าชีวิตคุณไม่ได้ไปไหนเลย คุณต้องเปลี่ยนครับ คุณรู้ว่าชีวิตคุณดีกว่านี้ได้คุณมีความสุขมากกว่านี้ได้คุณมีรายได้มากกว่านี้ได้คุณพึ่งพาตัวเองได้มากกว่านี้ได้ อย่าให้ความกลัวที่คุณสร้างขึ้นมาเองมันมาจำกัด ให้คุณไม่ทำในสิ่งที่มันควรจะทำ เพิ่มความเชื่อครับหาหลักฐานแล้วจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป ทุกอย่างมันไม่ได้น่ากลัวครับมันแค่เรายังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับมัน แต่คุณไม่จำเป็นต้องพร้อม 100% เอาแค่พร้อมสัก50คุณก็ลองเผชิญหน้าดูเล็กๆน้อยๆแล้วคุณจะเริ่ม เห็นว่าตัวคุณเองก็เอาชนะมันได้ episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณชอบนะครับก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากจะเรียนรู้ใน episode ต่อไปหรือว่าอยากจะเรียนรู้หัวข้อไหนเพิ่มเติมแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับผมครูบาลอนออกแรงน้อย100ล้าน